นักศึกษาหลักสูตรปริญญาโทสาขาเทคโนโลยีสื่อสังคม Social Media Technology SMT รุ่นที่ 13 มหาวิทยาลัยรังสิต จัดงานสัมมนาครั้งใหญ่ปลายปี ขนทัพผู้บริหารระดับประเทศ และเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังกว่า 17 ชีวิต ภายใต้ธีม Trend โลก Trend อนาคต พร้อมพุ่งทะยานเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่โลก Digital Transformation ไปเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2565 ที่ผ่านมา ณ ศาลาดนตรีสุริยเทพมหาวิทยาลัยรังสิต โดยได้รับเกียรติจากดร.อรรถวิทย์ อุไรรัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิต และนายธีรพัฒน์มีเดช อาจารย์พิเศษหลักสูตร สารสนเทศศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีสื่อสังคม มาร่วมงานในครั้งนี้
รู้สึกยอดเยี่ยมมากครับ เป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ในการเรียนรู้นะครับ นักศึกษาเราได้เรียนรู้จากของจริงนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จอินฟลูเอนเซอร์ซึ่งหลาย ๆ ท่านนี่ก็เสียสละเวลามานะครับ เป็นที่รวมของหลาย ๆ ท่านที่มีชื่อเสียงในวันนี้เลยครับ เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากครับ ทางเราก็ประทับใจครับที่เด็กได้เรียนกับ ผู้ประสบความสำเร็จของจริงนะครับ คือเราอยากให้เด็กเรียนรู้ถึงความจริงมากยิ่งขึ้นครับ เรียนรู้ว่า ไม่ใช่เรียนรู้แล้วความรู้ก็เป็นเรียนไป เรียนไปแล้วมันก็ไม่ได้พัฒนาอะไร ลองสังเกตดูนะครับ เด็กเรียนตั้งแต่ จบเราเรียนอนุบาลกันเผลอๆ6 ปีแล้วป.1 ถึงม.6 นี่ก็อีก 12 ปีแล้วนะครับ เรียนกันมากกันมาย แล้วก็ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จกัน เพราะฉะนั้นเราอยากให้การศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับ เป็นการนักศึกษาที่นักศึกษาสามารถเรียนรู้แล้วก็นำไปใช้ได้จริง ประสบความสำเร็จได้จริง สร้างอนาคตได้จริง ร่ำรวยได้จริงนะครับ ผสมผสานกับความเป็นจริงที่ในโลกแห่งความจริงกับทฤษฎีให้ได้ครับ เราก็มีหลักสูตรเช่น 1 ปีจบนะครับ ก็เป็นการที่เราเอาวิชาที่สำคัญสำคัญเป็นหลักให้เด็กเรียน ไม่เสียเวลายาวจนเกินไป เพื่อเด็กเรียนเสร็จ จะได้ไปใช้เวลาไปทำอย่างอื่นด้วยนะครับ หลักสูตร 2 ปีเราก็มีนะครับ เรามีประมาณ 30-40 หลักสูตรนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับวิชาการ ในแต่ละศาสตร์ครับครับ เราเชื่อมั่นในคุณภาพของมหาวิทยาลัยรังสิต และเราก็จะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นแน่นอนครับ ในทุกประเด็นนะครับ ในทุกเรื่อง และเราคาดว่าเมื่อ น้องๆหรือท่านที่มาเรียนกับเราแล้ว อยากให้ได้ความรู้แล้วกลับไปคุ้มค่ากับสิ่งที่เรียนมา เอาไปใช้ได้จริงครับ
ก็หลักๆหัวใจของวิชาที่ผมสอนเนี่ยเป็นเรื่องของการ set up business ครับ เพราะว่าตลอดที่ผ่านมาเนี่ยเด็กๆ อาจจะเก่งในเรื่องของโซเชียลมีเดียการใช้สื่อต่างๆ แต่สิ่งที่ยังขาดคือการทำงานเป็นทีม การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า การรู้จักว่า influ เวลาที่เขามีความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนจะดูแลแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลย set up วิชานี้ขึ้นมาครับ เหตุผลที่เลือกหัวข้อนี้ เพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นเทรนด์ที่เรียกว่าต่อให้คนไม่มีความรู้พื้นฐานเนี่ยอย่างน้อยๆก็เริ่มมีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องก็เป็น influ ได้แล้ว แต่เพียงแต่จะผลิตคอนเทนต์ยังไง จะมี รูปแบบในการทำรายการแบบไหนนะครับ ก็ผมคิดว่าแต่ละคนก็มีความเป็น influ ในตัว แต่เพียงแต่จะ develop ยังไงให้นำเสนอและให้มีคนติดตามครับ อันดับแรกเลยครับ ก็จะเป็นเรื่องของ connection ที่ได้มีโอกาสมาเจอพี่ๆนักข่าวในวันนี้นะครับ อันที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของการที่รู้จักอินฟลูเอนเซอร์หลาย ๆ ท่านที่ทำงานว่าทีมงานแต่ละคนตัวละเข้ามาแบบไหน อันที่ 3 เป็นเรื่องของการ set up business ว่า business เนี่ยในการ set up งานสัมมนาต้อง set up ยังไง อันที่ 4 การรู้จักสปอนเซอร์นะครับ อันที่ 5 การรู้จักแก้ไขความผิดพลาดเฉพาะหน้าว่าจะต้องแก้ไขอย่างไรครับ ก็จริง ๆ วิชาที่สอนอันนี้ถามว่าไปทำวิจัยได้ไหมก็สามารถทำวิจัยได้เลยไปต่อยอดให้งานสัมมนาเอามาใส่ในงานวิจัยได้ แล้วเป็นงานวิจัยที่เรียกว่า มีภาคปฏิบัติให้เด็ก ๆ ได้มองเห็นภาพ ไม่ใช่แค่เป็นหนังสือที่เปิดอ่านอย่างเดียวอะไรเงี้ยครับอยากให้ทุกท่านที่สนใจเรียนนะครับ ก็มาเรียนที่ SMT นะครับ Social Media Technology ชื่อบอกเลยครับ Social Media Technology นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเรียน Social Media นะครับผมคิดว่า มันเป็นสื่อที่ต้องทำเป็นทุกคนแล้วนะครับ ถ้าเกิดคนที่ทำไม่เป็นต่อจากนี้ไป ก็จะเรียกว่าตกตลาดนะครับ หรือไม่มีคนติดตามหรือขายไม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่ก้าวเข้าสู่โลกโซเชียลต่อจากนี้ไป เราจะทำธุรกิจก็ยากนะครับ ผมคิดว่าคนที่เรียนเพื่อเป็นนักธุรกิจก็ควรเรียนนะครับ คนที่จะเรียนเพื่อเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ควรเรียน เรียกว่าพูดง่ายๆ คือทุกสาขาอาชีพครับครับ ก็ผมนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับ ก็ทุกท่านที่สนใจเรียนต่อนะครับ เรียน 1 ปี แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยได้ปริญญาโท แล้วก็ได้skill set ได้connection นะครับ ผมคิดว่าก็คุ้มมากๆสำหรับ 1 ปี แล้วก็ได้วุฒิการศึกษานะครับ ก็อยากเชิญชวนมาเรียนด้วยกันครับ ครับ แล้วเจอกันครับ